ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ทูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น สาม เลือกแพ็คที่อยากจะเติม สี่ เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ ห้า กด Copy Link ยู อาร์ แอล ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ก็สำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองต่อจากคลิปที่ผมได้สุ่มกาชากายแท้ไปประมาณหนึ่งร้อยใบซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสุ่มตัวนี้นะฮะสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้แนะนำให้เข้าไปช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์กันเยอะๆนะครับและเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะมาจัดต่ออีกหนึ่งร้อยใบครับจากภายในคลิปที่เปิดมาเนี่ยบอกเลยว่าดวงดีสุดๆดีแบบไม่รู้จะดีไปไหนนะเอาเป็นว่าไปรับชมกันต่อเนื่องได้เลยครับต่อไปสุ่มส่วนหัวครับผมเอ้ยไม่ต้องสุ่มสิอันนี้เลือกเลยโอ้โหจัดไปเลยฮะนี่เลยสองอันแบบเน้นๆเพราะจังหวะนี้ผมกะจะปั้นถังเฉินแบบรัวๆต่อมาส่วนแขนก็สุ่มไปสามชิ้นโอ้โหความเกลือมาแบบหนักๆส่วนอันนี้เป็นแบบเลือกยังไม่ต้องเลือกครับเอากระดูกส่วนนอกมาก่อนโอ้โหเกลือควบคุมโอ้โหค้อนเกลืออีกอยากได้ส่วนปีกจากส่วนปีกเอามาหนึ่งส่วนปีกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยควบคุมโอ้ทำไมมันเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยทำการอัพอายุตรงนี้ไปเลยจ้ะอืมถังเฉินลูกรักของพี่จัดไปแบบรัวๆต่อมาเราเองก็สามารถแลกของรางวัลในร้านค้าตรงนี้ได้นะมีแต้มเหรียญอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเราต้องใช้ก่อนสิบเหรียญนะครับจึงจะปลดล็อกตรงนี้เอาเป็นว่านะตอนนี้ผมมีตั๋วเปิดกาชาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าใบขอจัดเล่นเพิ่มไหมสักห้าสิบอ่ะแลกมาอย่าบอกว่าหลังตู้นี้มานาลีสมุทรเข้านี่ชิบหายเลยนะนาลีสมุทรไม่เท่าไหร่หรอกถ้าหกปีก เอส พี มานี่คืออย่างซวยจัดกันมาหวังว่าหกปีก เอส พี จะมาเข้าหน้าแล้วเฮ้ยแล้วก็ได้อะไรเนี่ยเก้าทุรีคืออะไรวะกายแท้เหรอเอ้าแล้วหัวอูมาอีกแล้วครับผมกระดูกไม่มีได้เก้าทุลีมาแทนอย่าบอกว่าการันตีนะเนี่ยไม่เอานะจ๊ะขอกระดูกหน่อยเถอะและ เอส เอส อาร์ มาเบิร์ดอีกหนึ่งชิ้นแจมครับผมจัดไปอีกสิบใบครับจังหวะนี้ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นก็เรียบร้อยสิครับความเกลือรออยู่แบบเน้นๆและนี่ไงเกลือของจริงจัดกันไปต่ออีกสิบใบอ่ะและชื่อขึ้นครับผมเรียบร้อยตาเทพดาวมาอีกหนึ่งมีชื่อขึ้นก็ดวงดีสิจ๊ะ เอส เอส อาร์ มาอีกหนึ่งครับผมวิญญาจารย์จัดกันไปอีกสิบใบครับสำหรับรอบนี้ชื่อไม่ขึ้นก็กดข้ามไปเลยเพราะยังไงเกลือแน่นอนแต่ก็ได้ เอส อาร์ มาอีกหนึ่งครับผมรอบสุดท้ายจัดไปครับผมไส้กรอกยังไงดีไม่โผล่เลยหรือโอ้โหกระดูกเฉพาะก็ไม่โผล่อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยแต่ดันได้วิญญาจารย์มาอีกหนึ่ง มารัวเหลือเกินนะรอบนี้ไหนๆก็แลกไปเยอะละเอาให้มันหมดหมดไปเลยตั๋วตรงนี้นาลงนารีไม่ต้องเอานะคะเดี๋ยวเราไปเติมเงินอีกทีหนึ่งรอบนี้ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันสักนิดนึงเป็นน้องเอ่อถังค้อนถังค้อนอ่าไอพ่อหนุ่มตัวนี้มันหล่อนะฮะมันหล่อมันหล่อเหลือเกินแต่ถ้าจะให้ดีมันต้องเปลี่ยนเป็นผัวเอ้อหลงแต่ผัวอาจารย์เอ้อหลงไม่มีเอาชู้ไปก่อนละกันจริงๆก็ไม่ใช่ชู้สิเขาเป็นเพื่อนกันแอบชอบกันนั่นแหละจัดไปแบบรวดเร็วครับผมสิบใบแรก นี่ขนาดเอาชู้มานะยังเกลือถ้าเอาผัวเข้ามานี่จะขนาดไหนครับเนี่ยอู้แต่ยังได้สุวิญญาจารย์โอ้โหเยอะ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 เริ่มชักจะออกเยอะแจ่มครับแจ่มครับอาจัดกันต่ออีกสิบครับผมรอบนี้ก็ยังคงเกลือฮะไส้กรอกไม่โผล่จริงเหรอเนี่ยอยากได้ไส้กรอกมากอ่ะโอ้โหวิญญาจารย์มาอีกแล้วมาทุกเม็ดครับผมถือว่ายังดีนะยังคุ้มอยู่นิดหน่อยชื่อไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่ายังได้อยู่นิดนึงรอบนี้จัดไปสักสองไปวิญญาจารย์ เอส อาร์ โอ้โหเกลือเน้นๆมานี่หน่อยไอ้ไส้กงไส้กรอกขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอรอหน่อยมากระดูกส่วนแขนต้องโผล่ไหนๆกายแท้หมาลมมาแล้วกระดูกส่วนแขนต้องโผล่ต้องโผล่จริงๆนะจังหวะนี้มายังไงดีตรงกลางกดไปเลยครับสิบตัวแล้วก็เรียบร้อยครับผมเกลือฮะสิบใบสุดท้ายแบบรวดเร็วกดข้ามไปเลยจังหวะนี้ก็เกลือครับโดยรวมทั้งหมดเกลือครับผม <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้เกลือหรอกเพียงแต่ว่าไอ้ตาเทพดาวมันเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งกระดูกส่วนแขนเนี่ยก็เหลืออยู่อันนึงไส้กรอกเนี่ยอยากได้มากไม่โผล่เลยฮะโอ้คือทำไมมันดวงกากขนาดนั้นครับเนี่ยอุตส่าห์เติมเงินถ้าเติมแล้วดวงมันจะไม่ดีนี่จะไม่เติมอีกแล้วนะเหลือตั๋วอีกห้าใบเอาให้มันจบๆครบๆกันไปดอกแรกก็เกลือดอกสองก็เกลือดอกสามจังหวะนี้ตาเทพดาวมาครบโอ้โหเรียบร้อยอย่างแจ่มรอบสี่จังหวะนี้แล้วไงดีเกลือแล้วรอบสุดท้ายจังหวะนี้ปุ๊บโอ้โหยังเกลืออยู่ดีไส้กรอกมึงทำกูอีกแล้วนะไม่โผล่อีกแล้วนะไส้กรอกเอาเป็นว่าโดยรวมก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมอย่างน้อยก็ยังได้ตาเทพดาวมาจำนวนสามชิ้นแบบครบๆเอาไปเปิดค่าชงค่าโชคกระดูกได้ส่วนไอ้วิญญาจารย์ระดับ R นี่โอ้โหไม่รู้จะมาทำไมนะแล้วก็ เอส อาร์ ก็มาเยอะเหมือนกันโอ้ดันได้ไอ้ตัวนี้ด้วยครับผมอย่างอุติส่วน เอส อาร์ เก็บไว้เก็บไว้ค่อยเปิดหรือจะเปิดไปก่อนแล้วกันนะหนึ่งใบเล่นๆมันอสูรห้าดาวแดงไปเลยไหมล่ะโอ้โหอ่ะเปิดต่อยสักนิดหนึ่งมือลั่นโอ้โหเทพเยี่ยนเทพเยี่ยนเอ้ยมือลั่นมือลั่นอีกรอบหนึ่งโอ้โหปูกระบี่ของดีมือลั่นไปเลยจังหวะนี้หลงหลงของดีมือลั่นไปหนึ่งทีเออหลงมือลั่นไปหนึ่งทีเรียบร้อยลั่นจนหมดเกลือทุกเม็ดแล้วเสือกบอกว่าของดี <laughs> คือเออหลงมันสามแดงไปแล้วไงเฮ้ยโอเคก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าดวงดีอยู่นิดนึงที่ยังได้กายแท้น้องหมาลมมากับกายแท้น้องหูอู่นะก็ทำการเปิดผนึกไปเลยครับณจุดๆนี้กายแท้เรียบร้อยประสานวิญญาณครับหนึ่งลูกไฟถ้าจะให้เก่งเนี่ยต้องเปิดสามลูกไฟนะอ่ะหัวอู่ก็กดเปิดไปครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายจริงๆถ้าเกิดใครปั้นตัวละครพวกนี้เป็นสามดาวแดงแล้วเนี่ยไปเปิดพวกตู้กาชาธรรมดาตรงนี้ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะครับผมและดูนิสัยตัวเกมก็ทำตอนอัดคลิปไม่โผล่ดันมาโผล่ตอนไม่ได้อัดคลิปกระดูกเฉพาะของเจ้าตัวหมาลมนะฮะออกมาสักทีหนึ่งหกดาวเหลืองแบบเน้นๆซึ่งในรูปรูปเนี่ยผมเปิดเล่นเพียงแค่สิบใบเท่านั้นนะกระดูกชิ้นนี้ออกมาเฉยที่ไอตอนอัดคลิปแล้วไม่ออกแต่พอไม่อัดคลิปดูสิโอ้โหหกดาวเน้นๆเอฟเฟกต์ออร่าอลามตาจริงๆเลยเชียวไหนๆก็ได้กระดูกของเขามาแล้วเดี๋ยวขอลองดูสักหน่อยว่าตัวละครของเขาเวลาไปลงสนามมันจะสวยงามขนาดไหนนะในเรื่องของกายแท้วงแหวนที่แนะนำเนี่ยจะเป็นป่อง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 นะครับผมส่วน option จะเอาเป็น speed ล้วนไปเลยก็ได้หรือจะเอาพลังโจมตีล้วนก็ได้นะแต่เอาเข้าจริงเป็นเน้นพวก speed จะดีกว่าเพราะว่าถ้าหมาลมอยากจะเปิดกายแท้เร็วๆเนี่ยเขาต้องมี speed ที่สูงที่สุดหรือเร็วที่สุดในจุดจุดนั้นนะถ้าหากเราเอาหลงหลงหรือว่าตัวละครที่ buff เพิ่มความเร็วมาให้เจ้าตัวหมาลมตัวหมาลมก็ไม่ buff นะครับเพราะไอ้พวกเจียงจูเซียงเซียงมันจะเป็นการเพิ่มแถบการลงมือไม่ใช่การเพิ่ม speed ถ้าอยากจะให้เจ้าตัวหมาลมแบบเปิดกายแท้ตั้งแต่ต้นเกมต้องอัพ speed หรือ
就算是化为飞灰，我也要散出锋芒。
เอส พี ดี นะครับผมให้สูงที่สุดเพราะฉะนั้น option ในการเลือกวงแหวนก็น่าจะเป็น เอส พี ดี น่าจะแจ่มมากๆก็เริ่มแรกหลงหลงมีการ buff เพิ่มแถบ speed ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมโจมตีธรรมดาไปฮะโจมตีปกติไปแล้วก็มาถึงหมาลมครับผมนี่ฮะเห็นไหมหมาลมเปิดปุ๊บถ้าความเร็วเขาเยอะกว่าเปิดกายแท้ได้เลยครับผมต้องมี เอส พี ดี ที่เยอะนะยิ่งเยอะยิ่งเปิดได้เร็วนะครับพอเปิดปุ๊บดู skill ฮะเขาจะล็อกไว้โอ้โหอย่างแจ่มบอกเลยว่าโคตรเท่ไหนโจมตีธรรมดาสิปุ๊บปุ๊บหมาลมโจมตีโอ้โห เป็นการโจมตีหมู่นะเอาไปลงไอ้พวกไอ้เนี่ยเอ่อพวกกิจกรรมหอคอยน่าจะดีมากๆนะสำหรับเจ้าตัวหมาลมยิ่งมีกระดูก เอส พี หนึ่งแสนปีตัวนี้ไปด้วยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างแจ่มเนื่องจากในสถานะฉับไวจะทำการอัปเกรด cri damage ให้กับเจ้าตัวหมาลมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากเราอัพสี่ดาว speed ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัวหมาลมสูงกว่าศัตรูจะทำให้ damage ของ skill วิญญาณที่ไม่ใช้อาวุธลับทั้งหมดสูงขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าวยิ่งเร็วยิ่งแรงครับส่วนหกดาวขณะเริ่มต่อสู้ความเร็วของเจ้าตัวหมาลมจะเพิ่มสูงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสอง turn ยิ่งเร็วยิ่งโหดจริงๆอย่างที่บอกไปนะเพราะฉะนั้น option วงแหวนเน้น speed เยอะๆแจ่มมากๆส่วนค่าแต้มพรสวรรค์เนี่ยจะไปลง เอ ที เค หรือ cri damage ล้วนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะเรื่องพวกแต้มพรสวรรค์มันไม่ค่อยมีอะไรลงตัวนะถ้าเกิดว่ามันมีให้อัพ speed ได้นี่จะแจ่มมากๆตอนนี้ก็มาถึง turn นิ่งเฟิงจื้อทีมของเราไม่มีใคร buff speed ได้นะครับไม่มี buff อะไรก็อดเปิดกันไปนะในส่วนนี้ก็โจมตีธรรมดากันไปก่อน speed สูงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เปิดกายแท้ครับดูนี่ฮะ ยังรอแล้วก็ทำการโจมตีแบบปกติไปก่อนอีกหนึ่งทีพร้อมกับหมาลมครับผมนี่ฮะกายแท้ สะบัดพายุโหดจัดๆแล้วก็มีโจมตีแบบปกติด้วยนะอ่ะลองดูครับผมนี่ฮะ โคตรหล่อกายแท้หล่อเกินถ้าหากว่าผมอัพไปเป็นสามดาวไฟได้มันจะโหดกว่านี้แต่นะตอนนี้เสียดายมากๆฮะยังไม่เป็นสองดาวแดงส่วนน้องหัวอู่ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะเพราะว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยแม่งเปิดกายแท้ยากมากไม่รู้จะยากไปไหนแล้วก็น้องหอกอย่างอุตีนี่ก็อ๋อถือว่าใช้ได้อยู่แต่นะส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่เห็นมีคนเอามาเล่นเลยนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับร้านค้า Richman Shop ไปเติมกันซะเขาจะได้ต่อสปอนเซอร์ผมบ๊ายบายจ้า
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.